สบายดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวแล๊กชี้ ชาแนลคือเก่าเด้อจ้าคนเก่าคนเดิมจ้าเพิ่มเติมกินหลายขึ้นคือเก่าจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวแล๊กชี้สิพาพี่น้อง พี่ๆน้องๆมากินตำหอยเด้อจ้าพี่น้องเด้อตำหอยจูบให้เลยจ้าพี่น้องใส่บักใส่บักแตงจ้ะ มากินกันเลยจ้ะอันมาเด้อพี่น้องเฮาอยู่อันอันทั้งไทยและลาวเด้อจ้าเด้อ อยู่ไทยและลาวประเทศลาวเฮาพุ่นเนาะพี่น้องเนาะมากินน้ำซาแล๊กชี้เด้อเดินทางยุโรปเด้อจ้าพี่ๆเพื่อนๆมากินน้ำซาแล๊กชี้เด้อจ้าถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแล๊กชี้ ชาแนลด้วยนะคะเพื่อเป็นกำเพื่อ <laughs> โอ้ยบอกก็ว่าเป็นเนอร์ไปทางใดเลยเนาะไปนี่นะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ต่อไปเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เขามาให้กำลังใจชาแล๊กชี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อที่เขามาให้ชาแล๊กชี้ ถ้าว่ามีพี่มีน้องและชาแล๊กชี้ก็บ่ได้มีทุกมื้อนี้เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ามาลุยกันเลยจ้าพี่น้องมากินตำหอยกันเลยจ้า อื้อหือ สุดยอดเลยจ้า ตำหอยจูบเลยจ้าพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆเลยจ้ะ อื้อหือ ผักงูเงี้ยเลยจ้ะ ผักแก้ว กินแซ่บคือเก่าจ้ะ มีแถมกุ้งไปท้องสามตัวจ้ะพี่น้อง มีแถมกุ้งไปน้ำจ้า สองสามตัว มาลุยกันเลยจ้ะ อืม โอ้ ตำหอยจูบพี่น้อง แซ่บแซ่บ มากินไหม ไปมากิน เฮ็ดแล้วไปนอน <laughs> เฮ็ดแล้วไปนอนอยู่เนาะคุยกัน กินนำกันสองคนผัวเมีย คือเก้า แซ่บเนาะ เพื่อคนเนาะ มันก็คนงานพี่น้อง คือมาหาหาบะ หาเจองานแบบว่าหมดละ หอยมีแต่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยจ้ะพี่น้องเต็มเลยจ้ะ หัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ถ้าคือจำจะบักแตง ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง สุดยอดแล้วจ้ะ คุณสามีสิมากินน้ำไหมจ้ะ
เลยเนาะ เอากินข้าวโอ้ย
สบายดีพี่น้องนะจ๊ะ
สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคน มากินข้าวนำกันเด้อ
กินก็ยัง
ตำหอย แซ่บเลยไปตำ ตอนนี้คือเรา
เอาสองคนคือเก่าจ้า เอาตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ แซ่บเลยจ้ะพี่น้อง ตำห้องหน้าใบห้อง มีตัวใหญ่ไข่ด้วยจ้ะ กินยำไหนแซ่บยำนั่นพี่น้องเอ้ยกินข้าว แซ่บแห้งมาจ้ะ
ครับ
ยังบ่ปาก ยุงกับกินเพราะยุง เว้นเขากินยุงเด้อพี่น้องยุงมากินเฮาเลยจ้ะ กัดอยู่หั่นเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> มีกุ้งน้ำพี่น้องสองสามตัว แซ่บๆเราไม่ตัวใหญ่เลยหอยก็ได้ อืม นั่งพักเลยค่ะ แซ่บคือเก่าพี่น้อง ใช้น้ำก่อน เราซื้อมากินถึงน้องหอยเนาะ แต่ผัดตอน
ครับน้องครับอืม ปรุงน้ำ
ตับลูกก่อนเนี่ย ใช้มือน้ำเนาะ แซ่บ เผ็ด หวานอยู่เนาะ ยุ่งกับกินพี่น้องเอ้ย ยุ่งกินบุขา <laughs> หลายหลายยุงก็ได้ อากาศหนาวเลยเพิ่นมาเลยนะ อ่ะ เผ็ดเผ็ด ยุงไล่ยุงก่อนพี่น้อง กินเบิด ทำพักก่อน เผ็ดพี่น้อง แซ่บบ่ แซ่บบ่ อ้าแซ่บยอดเลยพี่น้องเบิดกระโตกหนึ่ง เบิดเลย เสียบเนี่ย บ่ ตำหอย จูบบ้านเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บหลายจ้ะพี่น้องเอ้ย อันสารสีก็สิได้ฝากลาคลิปพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง แล๊กชี้ ชาแนล ด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า
ครับ